สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมีดอกหกเหลี่ยมอีกหนึ่งลายมาแบ่งปันนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นแบบนี้ หกเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ขนาดของชิ้นงานนี้จะขึ้นอยู่กับขนาดของไหมหรือด้ายที่เราใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ อ่า เราขึ้นโซ่มา เราจะถักโซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เมื่อเราได้โซ่แปดแล้วเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม แทงมา ช่องแรกเนี่ย พันขึ้นมา ให้มันได้สองแบบนี้กันนะคะ แล้วดึงผ่านไป เราก็จะได้วงกลมแล้ว หลังจากนั้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสองคอคือพันสองครั้ง แทงลงมาตรงกลางนี้ ควักด้ายขึ้นมา ดึงออกทีละสอง หนึ่ง สอง แล้วมันก็จะเหลือสองห่วงสุดท้าย สาม เหมือนเดิมค่ะ พันสองครั้ง เรียกพอสองคอ แทงลงไป ควักด้ายขึ้นมาอีกหนึ่ง ดึงออกทีละสองห่วง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เหมือนเดิมค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เราจะทำแบบนี้ให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขา นะคะ รวมโซ่สี่นี้ด้วยนะ ถักวนมานะคะ เมื่อเราถักพอสองคอนะคะ ครบทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขาแล้ว เราก็ทำให้มันเป็นวงกลม เราจะเห็นว่าอันแรกเนี่ยที่มันเป็นโซ่สี่นะคะ ให้เรานับมาหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง มาช่องที่สี่เนี่ย ทาลงไป พันขึ้นมาให้มันได้สองแบบนี้กันนะคะ แล้วจึงดึงออกไป อ่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับ แถวแรก อ่า เราจะขึ้นแถวต่อไป เราใช้โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ลงช่องที่สี่ โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ลงช่องที่สี่ นะคะเราจะถักแบบนี้ วนมา ถักวนมานะคะ เราถักโซ่เจ็ดนะคะโดยลงช่องที่สี่ทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องได้ทั้งหมดหกช่องนะหนึ่ง จะต้องได้โซ่เจ็ดหกช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สี่เท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่นะ ถูกไหมเพราะว่าเราทำตรงนี้ยี่สิบสี่ เราเว้นช่องสี่ ฉะนั้นว่าเราจะต้องได้หก หลังจากที่เราได้หกช่องนี้แล้วนะคะเราก็จะมาจดกันตรงนี้พอดี เราจะเริ่มแถวใหม่ เราจะเริ่มแถวใหม่ให้เราอันนี้ครูยังจบไม่หมดอ่ะครูจบหมดละ เราจะเริ่มแถวใหม่ให้เราแทงมานี้ ช่องถัดมาเนี่ยนะคะ ทำคอทอหนึ่งครั้ง สองครั้ง หลังจากนั้นตามด้วยโซ่เจ็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พันสี่ครั้งนับหนึ่งนับสอง นับสามนับสี่ นะคะหรือเขาเรียกพอสี่คอเนาะพันสี่ครั้งนะคะแทงมานี้ ควักด้ายขึ้นมา ดึงออกทีละสอง นับหนึ่งนับสอง นับสาม นับสี่นับห้าจึงจะหมด เห็นไหม พันสี่ครั้งใหม่หนึ่งสองสามสี่ แทงมาช่องเดิมนะคะควักด้ายขึ้นมา ดึงออกทีละสองนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่นับห้า เอาใหม่หนึ่งสองสามสี่แทงลงมา ควักด้ายขึ้นมา ดึงออกทีละสองนับหนึ่งนับสอง นับสามนับสี่ นับห้า เราจะทำแบบนี้รวมไอ้ตัวนี้ด้วยนะ เราจะทำทั้งหมดให้มันได้แปดขา ถักมานะคะ เรามาดูต่อนะคะหลังจากที่เราทำได้แปดแล้วอ่ะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหลังจากที่เราถักได้แปดแล้วนะคะเราก็จะจบลงด้วยโซ่เจ็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำ X หรือคอทอลงมานี้ เรายังอยู่ช่องเดิมนะ อ่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อย รวมทั้งหมดมันจะต้องมีเท่าไหร่คะ มันจะต้องมีเก้ารวมตรงโซ่เจ็ดนี้ด้วยเนาะ เออ อ่ะคราวนี้นะคะ เราจะทำดอกถัดมา X หรือคอทอลงช่องถัดมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง หลังจากนั้นก็ขึ้นเหมือนเดิมคือโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอสี่คอ หนึ่ง สอง สาม สี่ แทงลงมา ดึงออกทีละสอง พอสี่คอต่อ ดึงออกทีละสอง เราทำเหมือนเดิมคือทำให้มันครบ แปดขา เมื่อเราถักมาได้แปดขานะคะ เราก็จะจบด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงมาช่องเดิม อ่ะ เราจะทำดอกใหม่แล้วก็ ทำ X หรือคอทอลงมาช่องใหม่สองครั้ง ตามด้วยโซ่เจ็ด นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปทุกช่อง อ่า เราจะมาเจอกันหลังจากที่เราทำครบทุกช่องแล้วนะคะ ถักมานะ หลังจากที่เราถักครบนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ทั้งหมดหกกลีบแบบนี้ อ่า คราวนี้แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปเราจะเห็นว่าตรงนี้ที่เราลงคอทอ สองหลักใช่ไหม เราก็แทงเหมือนเดิม เราก็ลงคอทอเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ หนึ่งหลัก สองหลัก หลังจากนั้นมันก็จะมาตรงนี้ละ นะคะ หลังจากที่เราลงคอทอตรงนี้ สองหลักแล้ว เราก็จะมาเจอตรงนี้ เราก็ลง คอทอไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เราจะลงให้มันได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาลงตรงนี้ หนึ่ง มาลงตรงหลักมันน่ะนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เราจะต้องลงทั้งหมดเจ็ดหลัก อ่ะ ตรงนี้เราลงเจ็ดหลักนะ อ่ะ พอหลังจากเจ็ดหลักแล้ว เราก็มาลงตรงนี้เห็นไหม เราก็จะลงตรงโซ่เจ็ดตรงนี้ข้างๆนี่เหมือนเดิม ก็คือว่าจะต้องลงไปทั้งหมด กี่ครั้งคะ ครูลงทั้งหมดเจ็ดครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า หลังจากนั้นเราก็จะมาชนไอ้ตัวนี้ละ ตัวที่คอทอสองเนี่ย เราก็ลงไป หนึ่งครั้ง สองครั้ง มันก็จะย้ายมาอีกหนึ่งดอกละ นะคะ เราก็ลงเหมือนเดิม พอถึงตรงนี้เราก็ลงเจ็ดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังจากนั้นเราก็ลงตรงหลักมันทุกหลัก นะคะ เราก็จะถักวนแบบนี้สำหรับแถวนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะ เราก็จะจบแถวนี้ อ่ะ เรามาจบตรงนี้ เห็นไหม ตรงที่มันเป็น เอ่อ x หรือคอทอ สองช่องเนี้ยนะคะ ให้เราแทงลงไป พันขึ้นมาให้มันได้สองแบบนี้ก่อนแล้วดึงออกไป ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองทำเหมือนกันดึงออกไป อ่ะนะคะ คราวนี้มาตรงนี้ เหมือนกัน หนึ่งช่อง ดึงออกไป สองช่อง ดึงออกไป สามช่อง ดึงออกไป อ่ะ คราวนี้นะคะ พอช่องที่สี่แล้วก็ ทำ x หรือคอทอ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า พอครบห้าตามด้วยโซ่สาม ทำ x หรือคอทอช่องถัดมา อ่ะ เราก็จะได้ช่องเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราไว้สำหรับต่อดอก แล้วเราก็นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ตามด้วยโซ่สาม X หรือคอทอลงช่องถัดมา แล้วเราก็ทำ X หรือคอทอหนึ่งช่อง สองช่อง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าแล้วมาตรงดอกนี้ มาดูดอกนี้นะคะ ให้นับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตรงไหนก็แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็รวบออกไป อ่า เห็นไหม เราทำสองดอกนี้มันติดกันด้วยวิธีนี้ อ่า ต่อมาค่ะ X ไปหนึ่ง สอง อืม เอาใหม่ เอาใหม่ สอง สาม สี่ ห้า ให้มันได้ห้านะ หลังจากห้าแล้วก็โซ่สาม นะคะ แล้วก็ทำ X หรือคอทอ ลงไป อีกสามช่อง ใช่ไหม เมื่อครบสามช่องแล้วก็ตามด้วยโซ่สาม อ่ะ แล้วก็ X ไปอีก ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครบห้าแล้วมาอีกดอกหนึ่ง นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตรงไหนก็แทง รวบมันตรงนั้นนะคะ อ่ะ เห็นไหม ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ งงไหมคะ ไม่งงนะ อ่ะ เราก็จะทำแบบนี้วนไป เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เรามาดูนะคะ หลังจากที่เราถักวนมาเราก็จะจบดอกนี้กันนะคะ อันนี้คือดอกแรกที่ทำใช่ปะ เราก็จะจบดอกกันด้วยนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตรงไหนเราก็แทงลงไปตรงนั้น นะคะ แทงให้มันได้สองแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ดึงผ่านไป ตามมันด้วยโซ่หนึ่งล็อกมันไว้นะคะ แล้วก็เก็บซ่อนด้ายให้เรียบร้อย คราวนี้เรามาดูลักษณะของงานที่ได้ นะคะ แล้วก็จะได้ดอกหกเหลี่ยมลักษณะงานเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะมีจุดเล็กๆตรงนี้ไว้เพื่อ ที่เราจะนำไปต่อดอก ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นดอกหกเหลี่ยมอีกหนึ่งลาย ซึ่งถักไม่ไม่ยากจนเกินไปเนาะ มือใหม่ก็ถักได้นะคะ เราจะถักเป็นผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียงนะคะ หรือจะถักเป็นเสื้อหรือถักเป็นชิ้นงานอื่นๆก็ได้ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับดอกหกเหลี่ยมอีกหนึ่งลายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ